สามท่าไม้ตายนะคะ จีบแบบไม่พยายาม แต่เขาหลงคุณจนถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งสามท่าไม้ตายนี้มีอะไรบ้างข้อแรกเลย เราต้องงัดในเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอันนี้มาให้ ซึ่งคุณสังเกตได้เลยเนาะว่า คนที่ใส่ใจคนอื่นดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ มักจะเป็นคนที่คว้าใจและชนะใจคนนั้นได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสูตรเนี้ยมันคือสูตรที่บอกว่า ฉันเห็นเธอเป็นคนที่สำคัญนะ คนเรานะมักจะชอบคน มักจะโฟกัส แล้วมักจะจับตาดูคนที่ใส่ใจเขานั่นเองค่ะ เขาจะรู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกได้จากใจของเขา โอเคไหม ข้อที่สองคือใช้พลังของกลิ่นหอมอ่าหลายคนแบบอาจจะมองข้ามในเรื่องนี้ไปนะโค้ชเชมจะบอกเลยค่ะว่ากลิ่นเนี่ยมันสามารถกระตุ้นความทรงจำได้นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้คนที่ได้กลิ่นหอมเนี่ย คุณเข้าใจไหมว่ามันจะส่ง feeling ที่ทำให้รู้สึกว่ารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบิกบานนะ แล้วก็มันทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย ดังนั้นในเรื่องกลิ่นนะจึงสำคัญมากๆเลยเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ หยอดคำหวานแบบไม่ตั้งใจอ่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ การที่เราตั้งใจเกินไป มันอาจจะทำให้ดูแบบไม่ได้เป็นธรรมชาติ แต่ในเรื่องของการหยอดคำหวานแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็คือในเรื่องของการชมอ่าหรือประโยคที่ฟังแล้วอ่ะมันรู้สึกอุ่นใจ มันรู้สึกผ่อนคลาย มันรู้สึกว่า คือคนเนี้ยทำให้เขาอะสสมมุติว่าเป็นผู้หญิงเนาะ เวลาที่ชมอย่างเช่นว่าอยู่กับเธอแล้วฉันรู้สึกปลอดภัยอ่าคำแบบเนี้ยคำง่ายๆคำพื้นๆแบบนี้นะคะ แต่ให้ energy ให้ feeling ของผู้ชายแสดงถึงการที่เขาสามารถปกป้องดูแลเธอได้ เห็นไหมคะว่า สาม ข้อ สามท่าไม้ตายนี้นะ ที่โค้ชเชมบอกว่าเอาไปใช้จีบ มันจะทำให้คุณไม่ดูพยายาม แล้วที่สำคัญคือมันจะทำให้เขาถอนตัวจากคุณไม่ขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้สำหรับสาวสายฝออยากมีแฟนต่างชาติ อยากมีแฟนฝรั่ง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หลายคนทักเข้ามาถามโค้ชเชมเยอะมาก โค้ชจะบอกเลยว่า การที่คุณจะสื่อสารและพูดคุยกับต่างชาตินะ ในเรื่องของภาษาคือสิ่งที่สำคัญ พูดได้เท่ากับได้ ได้คู่ที่ดีและประสบความสำเร็จ พูดไม่ได้เท่ากับโดนหลอกซ้ำๆซากๆสูญเสียเงินทองด้วยซ้ำสำหรับหลายๆคนเนาะ โค้ชเชมเปิดคอร์สภาษาอังกฤษค่ะ สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง คุณสามารถเรียนทางออนไลน์ จ่ายครบจบในครั้งเดียวไม่มีบวกเพิ่ม สามารถเรียนได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญคือโค้ชเชมจะเป็นคนที่ช่วยคุณฝึกภาษา พูดคุยภาษาอังกฤษกับโค้ชเชมหลังจากที่คุณเรียนทางออนไลน์ไปแล้ว เราจะมาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะ test และแนะนำคุณในเรื่องของการพูดการฝึก เวลาที่คุณพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณ